สวัสดีจ้า นี่ล่ะค่ะ น้ำอ้อยก้อนเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดมาจากอ้อยเฮานี่ล่ะจ้ะ อันนี้ได้ต้มต้มแล้วก็ใส่แม่พิมพ์ออกมาแล้ว ได้เอามาผึ่งไว้ค่ะ นี่ค่ะ เอามาผึ่งไว้ในห้องค่ะ เอาผ้าปกไว้ อันนี้เปิดให้ชมก่อนจ้ะ อันนี้มันยังบ่ทันได้แห้งดีค่ะ เอามาผึ่งไว้ในห้อง น้ำอ้อยเฮาเฮ็ดเองค่ะ เฮาก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ อันนี้ที่มัน อันนี้ที่มัน เฮ็ดเป็นก้อนแล้วทำแบบมันเฮาสิมีแบบ เป็นก้อนเด้อค่ะ แบบเป็นก้อน แบบเป็นก้อนแล้วก็แบบเป็น เป็นน้ำตาลปึกค่ะ หรือว่าน้ำตาลเหลวนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นแบบเป็นก้อนนะคะเนาะ เปิดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ อันนี้ใส่กระปุกไว้แล้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นก้อนใส่กระปุกไปแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นแบบเหลวจ้ะ แบบเหลวเฮาก็จะเป็นที่เฮาใส่ตำบักหุ่งใส่หยังกินได้คือกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเหลว นี่จ้ะน้ำอ้อยเฮาก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะจ้ะเนาะ อันนี้ที่เฮาแกะออกมาจากแม่พิมพ์ แล้วเฮาก็เรียกว่าผึ่งไว้รอมันแห้งแล้วเฮาก็รอบรรจุภัณฑ์นะจ้ะรอใส่กระปุกไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะน้ำอ้อยของก้อนเฮาก็มีหลายแบบเด้ค่ะมีรุ่นน้อยนี่จ้ะอันนี้จะเป็นรุ่นน้อย นี่จ้ะอันนี้ก็สิเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอันนี้ก็สิรุ่นน้อยรุ่นน้อยนี่เฮาไปใส่หยังแหน่ใส่กาแฟก็ได้ค่ะกินก็ได้ค่ะ บางคนเพิ่นก็สิใส่กาแฟ มันสิพอดีกับอันละซ้อนแหมจ้ะอันซ้อน ซ้อนชาแหมจ้ะ นี่ใส่แทน น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้ำอ้อยเฮาที่มันบ่ทันได้แห้งดีเด้ค่ะนี่เอาผึ่งไว้ค่ะ ออกจากแม่พิมพ์แล้วเฮาก็ผึ่งไว้ น้ำอ้อยเฮาก็เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะ เทิงน้ำอ้อยก้อน เทิงน้ำอ้อยปึกเทิงไส้ลับค่ะ ไส้ลับสิเป็นแบบใดเป็นเหมือนน้ำผึ้งละค่ะไส้ลับเฮาก็เป็นเหมือนน้ำผึ้งแล้วจ้ะ อันนี้เฮาก็เปิดให้ชมแล้วเฮาก็ปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะปิดไว้ ฝาปิดไว้ ให้เรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้แม่บ้านก็มาให้รับชมประมาณนี้นะค่ะเด้อ อันนี้ร้านน้อยว่าแต่ผู้ใหญ่เฮ็ดหยังค่ะ ไปเฮ็ดนำหมดทุกอย่าง จ้ะ นี่ล่ะจ้าขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ